ตอนนั้นเขาว่าน้องแอน
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง
เป็นสายเรายัง
ปุ๊แม่น้องหมิวนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมากินมะม่วงยั่วๆนะคะ
แผ่วเลยพิมพ์แล้วไอ้ นี่แม่ มันไม่ใครนึกไม่ถึงว่า
นี่ค่ะ ช่วงกลางวันนะคะ
ทุกคนจุดอ๋อใช่ค่ะ
มะม่วงยั่วๆของเรานะคะ ใส่พริกป่นนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะ
ไม่เป็นไรค่ะให้เขาว่าไปเถอะ
แล้วก็น้ำตาลนะคะกินแบบ
คนเรามันไม่ได้ทำนะเราไม่ร้อนหรอก
ง่ายๆนะคะ
ไม่เคยร้อนตัวหรอกเพราะว่าเราไม่ได้ทำ
ในสูตรของเรานะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันเลย
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องราวมันไม่ได้เป็นความจริง
มี
เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยทำให้เรา
ตานะคะ
คือมันฟังแล้วมันก็เฉยๆอ่ะแม่สีชาแนลสวัสดีค่ะสาวแอนนะคะ นะเลขบัญชีนะคะธนาคารออมสินนะคะสาขาบ้านม่วงเลขบัญชี0204นะคะ21115492นะคะท่านใดที่ต้องการขอเชิญร่วมทอดพระป่าสามัคคีนะคะสายสวยค่ะอุ้ยขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะคะแม่สีชาแนลปากหวานอีกแล้วนะคะณวัดดอนสวรรค์หมู่6ตำบลกุดเรือคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครนะคะวันที่1สิงหาธนาคารออมสินสาขาบ้านม่วงนะคะเลขบัญชี
ข้าวของก่อนนะคะมากินก่อน
020421115492นะคะท่านใดที่ร่วมมาแล้วก็ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะลงในชุมชนเลยค่ะ
มาทำบุญนะคะ สังฆทาน
ค่ะเดี๋ยว ถ่ายไปลงในชุมชนให้
สังฆทานเด้
นะคะ วันที่ 1นะคะคณะลุงพลป้าแตนจะไป
อ เชิญค่ะ
แซ่บ
ร่วมทอดพระป่าสามัคคีวัดดอนสวรรค์นะคะท่านใดที่ต้องการ
กรอบมาก
ไป
ผอมลงด้วยนะคะ
กรอบแซ่บมาก
ผอมลงแล้วค่ะแต่ค่อยๆผอมลงไป
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ
เชิญทอดผ้าป่าสามัคค
นะคะค่อยๆผอมลงไปคุณอ่านข่าวนะคะจาก
ี
อืม
คุณนะคะก็ไปดูได้นะคะเวลาเราถ่ายคลิปนะคะก็ทุกคนก็จะเห็นอยู่
ผ้าป่าสามัคคีนะ
นะคะ ดูในจอเหมือนอ้วนนะเหมือนอ้วนมากตัวเหมือนใหญ่มากก็จอเราใหญ่ไงคุณเอ็นจีสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
วัดดอนสวรรค์นะคะ หมู่ 6
จริงในจอดูเหมือนตัวใหญ่มากดูดิ
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนมันมืดนะคะหรือว่ามันย้อนแสงเนาะ
แต่ว่า FC ไม่เห็นตัวจริง อุ้ยไม่เห็นแบบ อ้วนเลยอ่ะตัวเล็กอะไรอย่างนี้
ทำแสงนะ
ใจอ่ะ
โอ้ย้อนแสงย้อนแสง
จะโอนไปทำบุญวันที่2วันเกิด
ก็นี่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ จะถึงวันเกิดวันที่2สิงหาใช่ไหมคะ
อ้าวผ้าป่าสามัคคีนะคะ
ค่ะนะคะก็อนุโมทนาบุญกับ FC ทุกท่านนะคะที่สั่งหรือท่านใดต้องการสั่งผลิตภัณฑ์ของ
ทอด ผ้าป่าสามัคค
ลุงพลป้าแตนีนะคะกาแฟ
วัดดอนสวรรค์
1กล่องหรือโปรนะคะทุกคนที่เขาเรียกว่าไปถวายพระ
ขาหมู่ 6 ต.กุดเรือคำค
แบบว่าเราอยากปลุกจิตศรัทธา
วานอน
อยากสั่งกาแฟลุงพลป้าแตนไปให้กับพระสงฆ์องค์เจ้า
นิวาสนะคะ สกลนคร วันที่ 1สิงหานะคะพ.
พระสงฆ์ ได้แบบชงดื่มตอนเช้านะคะ
ศ. 566
ก็สั่งได้นะ สั่งได้ที่
ก็
LINE @TP Skin Official โทรได้ที่
โอนเข้าธนาคารวัดเลยนะคะไม่ต้องเอามา
09856552 6 นะคะก็อย่าลืมโทรไปสั่ง
ใส่บัญชีป้าคำใสนะคะไม่ต้องเอามานะคะ
นะคะก็เดี๋ยวลุงกับป้าก็จะรวบรวมเนาะกาแฟโกโก้หรือสบู่หรือผลิตภัณฑ์ตัวอื่นนะคะก็จะไปถวายให้กับทาง
ก็โอนเข้าบัญชีวัดค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ บัญชีวัด
วัดดอนสวรรค์ต่อไปส
อืม
0204 นะคะ
าธุสาธุสาธุกับ FC นะคะ
2111
อืม
ล่วงหน้าด้วยเด้อนะคะท่านใดที่
แซ่บๆด้วยกันนะคะ
ร่วมบุญเข้ามานะคะ
5492 นะคะ
อย่าให้ทวนนะคะโอนเข้าไปที่บัญชีวัดเลยนะคะจะพอเรียบร้อยแล้วเข้าไป
อร่อยมาก พริกป่นน้ำตาลนิดหน่อยนะคะ
add มินหน่อยเข้ามานะคะ
แล้วก็น้ำปลา
0204
จ้ะอย่ ให้โอนไปที่บัญชีวัดเลยนะคะ
กินง่ายๆแซ่บๆ
นะเพราะว่าถึงแม้จะโอนเข้าบัญชีวัดก็ได้ทุกบาททุกสตางค์ทุกคนให้มานะคะ
อื ม
ด้วยกันนะคะลุงพลป้าแตน
เนาะเพราะว่าการทำบุญน่ะถ้าเราไม่
อืม
ก็เราก็
ระแวง
อร่อยมาก
ถ้าเราไม่สงสัยไม่เคลือบแคลง สงสัยนี่เราได้นะ
ไม่ต้องอะไรมากมาย
ถ้าเราแบบเฮ้ยมีจิตอะไรเงี้ย
ได้
นะคะ
คือการทำบุญน่ะ
ทำบุญกัน
ทำ
นะ
แล้วโอนไปที่วัดเลยนะคะจ้ะ
ก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะ พอทำบุญเสร็จนะคะก็
ทำ ไม่ต้องเดือดร้อนกับครอบครัวตัวเองนะการทำบุญน่ะนะ
มา
ทำเท่าที่
มะม่วงหนึ่งลูกนะคะ
เราทำแล้วเราสบายใจ
โปรโมชั่นนะคะ
คุณบัวผัดสวัสดีน้องแอนดีใจได้เจอไลฟ์สดอุ้ยขอบพระคุณค่ะ
TP Skin
อืม
อันนี้ก็
นะคะจ้ะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
สบู่นะคะสบู่
ก็เดี๋ยวพยายามที่จะหาเวลาไลฟ์เนาะนะคะ
ใช้ทั้งครอบครัวแล้วนะคะก็
เปิดการมองเห็นแอนลองทำหน้า
5 ก้อนขึ้นไปเนาะ
ยักษ์ดูสิ
ก้อนเดียวไม่เอาหรอก มันถึงไม่มารับ
กินอยู่หน้าร้านนะคะ
ต้องถือทั้งครอบครัวเนาะ
หน้าร้านพิชิตปากแปร
ก็ 5ก้อนก็
โอ๊ยปวดกรามเหลือเกิน
นะคะ
300
กินอยู่หน้าร้าน
10ก้อนก็660
แหม
ค่ะ ก็20 ก้อนก็แค่
ป้าจุดธูปยัง ถ้าถูกจะโอนไปเยอะๆประสานว่าป้าจุดธูปได้657ค่ะทุกคน
1,280
657ค่ะแต่มัน
ถ้า 50 ก้อนก็คือ 3,100นะคะ
ยกมากมันก็ปวดกราม
แล้วก็
อันนี้สายฮาสายตลกนะคะทำได้หลายอย่างนะทุกคนคือเราไม่
100 ก้อนก็
ก็จะมีเสียง
กลัวเราไม่ห่วงสวย
ร้านข้างๆนะคะก็มีจะมีพี่แอนนะคะแม่คำใสนะคะ
ใครจะชอบอะไรไม่ชอบเราไม่ห่วงแล้ว นะเราไม่ห่วงแล้วนะคะจ้ะ
คงจะห่อหมกบ้านเลยเนาะ
สายฮาสายตลกสาย
อืม
ถ้าอาบน้ำนะคะก็ฝากด้วยนะ
สวยได้จ้า
อืม
คะ
แซ่บ
สงสารป้าคำใสบ้างนะคะป้าคำใสอยาก มีผ้าห่มกับเขาบ้าง
อ่ะนะคะ เลขบัญชีนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะ
ได้ไปแล้วก็
อืม
ธนาคารออมสินสาขาบ้านม่วงนะ
เยอะอยู่นะคะ มีคน
อืม
เลขบัญชี
สงสารป้าคำใสก็บอกว่าฝากช่องป้าคำใสเด้อ
ค่ะ
ก็สนับสนุนลุงป้าด้วยนะคะ
02042115492ค่ะ คุณสุนิสาราคาใช่ค่ะทำได้หลายแบบ
ก็สงสารป้าคำใสบ้าง
นะเป็นสายตลก
อยากได้ค่าคอม
สายหวาน
คือทำ
นะ
อืม
YouTube ให้ป้าคำใสบอกนะคะก็
สายหวานก็ได้นะคะสายตลกก็ได้นะคะ
ป้าคำใสจะไม่เยอะแล้วเนาะแบบว่า
สายฟ้าก็ได้ค่ะ ถ้าอยากจัด
เราคนแก่แล้วทำไม่ค่อยเป็นนะคะ
<laughs>
เนาะ
นะคะได้หมดค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
เพียงแต่ว่าไม่เปิดเผยโอ้ยใครให้ทำก็ทำหมดเนาะจ้า
ล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่อง
เพื่อความสุข
ไปทำบุญนะคะ
FC ก็ทำไปเถอะคุณวรนาขอบคุณ
คือจะเข้าพรรษาแล้วถ้าอยากได้เสื้อผ้านะคะ
น้องที่อดทนเพื่อลุงป้าอย่าน้องกวาดทำความสะอาดทุกเช้า
ร้านป้าคำใสเด้
ช่วยไทยบ้านนอกเก็บขยะพี่ดูตลอดจ้ะจ้าขอบคุณมากค่ะ
อชุดไทย ก็สว ยสวยนะคะ
คือการเก็บ
ชุดใส่
อืม
ขยะน่ะเป็นจิตอาสาที่มีความอดทนสูงมาก
250ส่งฟรีนะคะ ค่าตัดยังไม่พอเล
นะคะเพราะมันอยู่กับสิ่งสกปรกมันอยู่กับกลิ่นที่เหม็น
ยนะคะ ก็มีกระโปรงด้วยนะคะกระโปรงยาวๆไม่ต้องใส่กางเกงนะคะใส่กระโปรง
ถ้าทำได้ดีมากๆจ้า ถ้าทำได้ดีมากๆนะคะ
ผ้านุ่มๆนะคะก็
เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบ
อืม
250 ส่งฟรีนะคะ
คือแบบ
แล้วทีนี้มากางเกงอีกนะคะที่ในหญิง
นะอยากจะบอกเลย คุณแม่ศรี ทำหน้ายักษ์ก็ยังสวยเหมือนเดิม
ใส่แล้วก็สวยก็เท่นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็ชุดละ 500 ตัวละ 250
ขอบคุณมากค่ะนะเห็นไหมคนใจสวย พี่ปูผัดใจสวยมองน้องเป็นยังไงก็สวยหมด
ถ้าอยากได้ในหญิงก็จะถอดให้
นี่แหละคนที่มีคนจิตใจบุญไง
มี
คนจิตใจบุญก็มองไงก็ดูดี
แล้วมีสายรูดด้วยนะคะ
ไม่ใช่มองมาโอ้กูโคตรเกลียดมึงเลย
เวลา สายยางมันสึกหรอเราก็สาย
อันนี้จิตใจไม่ดี
เอาสายรูดเลยนะคะ แล้วก็ที่นี้ก็มีกระโปรงผ้าทางแบบนี้
อันนี้มันเป็นปัญหาของคุณนั่นแหละ คุณไม่ชอบเรานะ แต่เราอ่ะไม่
ก็คือพี่สมรก็
เคยว่าคุณ นะอันนี้มันเป็นปัญหาของคุณแหละ
มาอุดหนุนป้ามาใส่นะคะ เสียบอยนะคะ
คนเราอ่ะอย่าไปเกลียดกันเลยค่ะ อย่าไปเกลียดกันเลย
ซื้อให้แล้วนะคะ ก็คือถูกสวยนะคะ
นะ ถ้าเกลียดกันแล้วมันก็เป็นทุกข์ใจก็เป็นสุขใจก็เป็นทุกข์
คือ มี
อยู่ก็ไม่เป็นความสุข
คูปองนะคะคูปองก็
เนาะมันร้อนรนไง
เอาเสื้อสีเขียวเหนียวซับนะคะ
มันร้อนรนเห็นเขาปุ๊บอุ๊ย อุ๊ยโคตรเกลียดเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักปล่อยวาง
ที่ใส่ ที่สมรใส่บอยซื้อให้นะคะ
ปล่อยวางเรื่องราว เราก็จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุข
สีเขียวคูปองเอาไปแล้วนะคะตัวใหญ่สุดนะคะ
หน้าตาก็จะผ่องใส
XXL นะคะ 250 เท่านั้นนะคะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ ไม่ใช่แบบอมทุกข์ตลอด 24 ชั่วโมง
แล้วก็มีเสื้อสีเหลืองด้วยนะคะ
เหมือนจะไป เหมือนแบบว่าอุ้ยเครียดแค้นอะไรกันมาตั้งแต่อดีตช่วงอดีตชาติอะไรประมาณนั้น
สีเหลืองก็ 250 นะคะ ลดตัวใหญ่นะคะ
เนาะ
แล้วก็มีผ้าไหมด้วยนะคะ
เอ็นเหมือนว่าอุ้ยฉันไปด่าอะไรคุณหรือเปล่า บางทีคอยยังไม่รู้เรื่องเลย
สีม่วงนะคะ
คอยยังไม่รู้เรื่องเลย
ก็สีน้ำเงินแล้วก็สีชมพู
บางทีอยู่ๆก็มาเกลียดคอย คอยก็ยังงงว่าเฮ้ยคอยไปทำอะไรให้ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
มีสีเหลืองสีดำแดง
นั่นแหละ ก็ยังงงเหมือนกันนะ
แล้วก็สีขาว
ทุกวันนี้ก็ยังงงเหมือนกัน
สีเหลืองของผู้หญิงก็
คุณเอ็
จะหมด
จะ
มยูแอนคนน่ารักและสวย
แล้วนะคะทุกคน
มี
เสมอ แอนป้าจุดได้เลขอะไรมองไม่ทันจ้ะบอกสิแอน
เสื้อ คลุม ผ้าทางแบบนี้นะคะ
นะคะ
ก็มีเสื้อกางเกงแขนยาวด้วยนะคะ
657 ค่ะ ป้าจุดได้ 657 ค่ะ
แล้วก็มี
คุณแอดแอนขอเพลงสาวแหล่เต้นมันๆ
เสื้อ
จัดเดี๋ยวนี้ 55 อย่าบอก
แขนสามส่วนนะคะแขนสามส่วนก็สวยๆนะคะ
มันติดลิขสิทธิ์ เปิดไปให้มันติดลิขสิทธิ์ไลฟ์ไปก็เราก็ไม่มีรายได้ดีใช่ไหม
ก็คือ 250 ส่งฟรีนะคะถ้าใครสนใจ
พูดมาตั้ง
โทรมาหาป้า
1 ชั่วโมงจะ1ชั่วโมง
นะคะ
ถ้าอยู่ในนี้
แล้ว
คลิปนี้ก็ไม่มี
ก็ใส่
สาวแหล่ปุ๊บ
อะไรมากมายนะคะ
กระโปรง
แดงพอดีเลย
ก็มากิน
ตัด
พี่
มะม่วงนะคะ
มาเสื้อ
ที่พูดมานั้นหมด
ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ
จะ
กดติดตามด้วยนะคะ
ไปทำบุญนะคะสวยๆนะคะ
มากินมะม่วงแซ่บๆด้วยกันค่ะ
ถ้าจะเอาแต่
ฝากไว้เพียงเท่า
ฝาก
กระโปรง
นี้นะคะ
ไปชมคลิปย้อนหลังให้ด้วย
ก็
ติดตามคลิปหน้านะคะ
เด้อจ้า
สวัสดีค่ะ
250 ส่งฟรีนะคะ
พี่บัวบัตรสวัสดี